มีช่างซ่อมปรินเตอร์คอมพิวเตอร์ในจังหวัดพิษณุโลกเขาได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การระบาดของโควิด -19 นะครับก็เลยหันไปทำกล้วยตากทอดขายสร้างรายได้ดีนะครับเตรียมต่อยอดชักชวนชาวบ้านทำกล้วยตากเพิ่มมูลค่ากล้วยในหมู่บ้านติดตามจากรายงานครับ
ทุกวันตั้งแต่เช้าที่แผงลอยหมึกยิ้มกล้วยตากทอดริมถนนทางเข้าอำเภอวัดโบสถ์จังหวัดพิษณุโลก นายจตุรนต์คำโอภาสอายุ 39 ปีพร้อมครอบครัวจะเร่งมือนำเอากล้วยตากจากกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกล้วยตากอำเภอบางกระทุ่มมาผ่าครึ่งและชุบด้วยแป้งทอดสูตรพิเศษ ขายให้กับลูกค้าที่ทยอยเข้ามาซื้อโดยราคา 6-8 ชิ้นต่อถุง ถุงละ 20 บาท 12-14 ชิ้นกล่องละ 30 บาท และ 18-20 ชิ้นราคากล่องละ 50 บาทซึ่งทำมานานกว่า 1 เดือนแล้ว หลังจากที่นายจตุรนต์ได้คิดลองหาทางสร้างรายได้เสริมหาเลี้ยงครอบครัวในช่วงที่เกิดวิกฤตโควิด -19 นายจตุรนต์บอกว่า เดิมเป็นช่างซ่อมปรินเตอร์คอมพิวเตอร์แต่ประสบปัญหาจากวิกฤตโควิด -19 เหมือนทุกคน ตอนแรกพยายามหาทางออกจากวิกฤตในครั้งนี้แต่ก็นึกไม่ออก จนกระทั่งมาพบว่ากล้วยตากทอดที่ตนเองชื่นชอบรับประทานซึ่งมีขายอยู่ในตัวเมืองแต่ที่อำเภอวัดโบสถ์ยังไม่มีขายจึงลองทำให้ญาติกินก่อน และทุกคนชอบจึงเริ่มทำขายมีรายได้วันละประมาณ 4,000 บาท เมื่อหักต้นทุนแล้วจะมีกำไรวันละ 1,500 บาท
มันมีความกรอบของแป้ง แล้วก็มีความหวานของกล้วย ซึ่งมันเก็บไว้ได้นาน ทอดกรอบแล้วสามารถเก็บไว้ได้ประมาณ 2-3 วัน นะครับถ้าใส่ถุงซิปดีๆเนี่ย สามารถส่งไปให้เพื่อนทานได้เก็บไว้ได้10 วัน เฮ้ยผมเลยมองว่ามันน่า จะทำเป็นรายได้เสริมได้ ครับก็เลยลองคุยกันดูกับพี่เขาที่เป็นเจ้าของสูตรนะครับ แล้วเขาก็บอกวิธีทำ ผมก็ลองเอามาทำปรากฏว่ามันมีรายได้ใกล้เคียงกับสิ่งที่ทำอยู่เลย <laughs> ก็เลยตั้งใจทำครับ
ในอนาคตนายจตุรนต์วางแผนว่าหากกล้วยตากทอดขายได้ดีสร้างรายได้ให้ชาวบ้านเห็น ก็ตั้งใจว่าจะส่งเสริมให้ชาวบ้านอำเภอวัดโบสถ์ปลูกกล้วยและทำกล้วยตากให้ได้มาตรฐานเพื่อเพิ่มมูลค่ากล้วยให้เพิ่มสูงขึ้นจากเดิมเพื่อชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของเกษตรกรในอำเภอวัดโบสถ์
ก็จะช่วยสร้างรายได้ให้กับชุมชน ให้ยกระดับ คุณภาพกล้วยแล้วก็เพิ่มราคาของกล้วยจากที่ปกติคุณขายกันหวีละ5 บาท10 บาทเนี่ยตัวนี้ผมรับซื้อเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยกิโลละเกือบ100 บาท ซึ่ง 2-3 หวีเนี่ยมันได้แล้วโลนึง ถ้าชาวบ้านเขารู้แบบนี้เนี่ยเขาแปรรูปมาส่งเราเนี่ยมันก็จะเกิดรายได้ในชุมชนแล้วมันก็จะเป็นความภูมิใจอย่างแท้จริงเลยว่าเฮ้ยกล้วยของอำเภอเรากล้วยบ้านเกิดเราเนี่ยครับ
สำหรับผู้ที่สนใจสามารถแวะไปลิ้มลองความอร่อยของกล้วยตากทอดวัดโบสถ์ได้ที่ร้านบ้านหมึกยิ้มของนายจตุรนต์เปิดขายตั้งแต่เช้าจนกว่าของจะหมด อีกทั้งยังช่วยเหลือทำให้ผู้ได้รับผลกระทบจากเชื้อโควิด-19 มีกำลังในการประกอบอาชีพเลี้ยงครอบครัว